โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.7 กันนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ผมถึงใช้ชุดเกราะแล้ว แล้วก็มีมาเจอปราสาทก่อนเริ่มคลิปเลยในคลิปแรก เพราะว่าผมอัดคลิปแรกแล้วครับ แต่ไฟล์คลิปนั้นเสียครับ ผมเลยจะต้องมาอัดใหม่ แต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมไปเจออะไรมามั่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับว่าผมไปเจออะไรมาบ้าง สิ่งที่ผมเจอใหม่ๆก็คือนี่ครับ นี่ครับ ผมเจอ Amethyst Shard ก็คือผมไปเจอ Amethyst G Ghost มาครับ แล้วผมก็เจอนี่ครับ Gold Insect มา ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่เจอนะครับ แล้วผมก็นี่ผมไปจับอัสลอตมาด้วย ผมไปจับน้องอัสลอตมาครับ ผมไม่อยากปล่อยน้อง เพราะเดี๋ยวน้องออกมา น้องเดินบนบกได้ ก่อนอื่นผมไปผมต้องคาบของ เอาไม้หมด สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือ เราสามารถคราฟของรัวๆได้ แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นยังไงครับของรัวๆได้ ก็จะเป็นประมาณ นี่ครับประมาณนี้ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้ว เร็วมาก ปกติมันจะช้าถ้ากดค้างไว้ เดี๋ยวผมคับอาหารให้เพิ่มด้วย นี่ ค่าทิ้ง ไม่คะน้าผักชีผมหรอครับ คะน้าผัดผักหรือเปล่า อร่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมเดินพาไปดูครับว่ามันอยู่ตรงไหน ที่ผมไปเจอมา มันเป็นถ้ำใต้น้ำครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูบั๊กสิ่งที่ผมไม่อยากให้อภัยเลย ความจริงมันจะบอกว่าบั๊กไม่ได้ก็เพราะว่านับ Entity มันไม่เต็มมันก็เลยเป็นอย่างนั้น โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ใช่ นะครับบ่อน้ำตรงนู้นนะ อ้อเนี่ยฮะสไปการ์ดมันซูมได้แล้วตอนนี้ นี่ ของใหม่ใน 1.7 ครับอวดซะหน่อย อุ้ย หนีก่อน อุ้ยน้องอัสลอต นั่นนะครับน้องอัสลอตที่ผมเจอเขา นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอามันจิโกนะมันอยู่ตรงนี้ เว้ยแต่ก่อนผมไปผมต้องฆ่าพวกนี้ก่อน ผมจะฆ่า นั่นครับนอน นั่นนะครับน้องเขาโจมตีโจมตีอยู่แต่น้องแกล้งตายอยู่ครับตอนนี้ ฆ่า ตาย นอนอยู่ไหนนอนอยู่ไหน นี่นอนเขาอยู่บนบกได้ด้วยจับปึ๊บนี่ได้มาแล้ว เอ๊ผมว่าน่าจะมีอยู่ในนี้หรือเปล่า โอ้ไม่มีเนาะนี่ครับทำนี้ครับทำนี้ นี่ครับ อาร์เมทิจิโกจะประกอบด้วย ประมาณนี้จะมี smooth นี่คือ smooth basalt ชั้นแรกจะเป็น smooth basalt ส่วนชั้นต่อไปก็จะเป็น แต่พอมันคล้ายๆ diorite แล้วก็จะเป็น amethyst shard เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งผมไม่อยากขุด นี่ครับ สวยงามครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำขึ้นมาเองแน่นอนเพราะว่า ถ้าผมทำขึ้นมาเองผมก็คงจะเป็นผู้สร้าง Minecraft เลยครับ คิดได้ไงทำเอง มันมีบางอันยังไม่โตผมก็เลยเก็บสาธิตให้ดูไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อันนั้นคือสิ่งใหม่ครับที่เขาเรียกว่า ตะไคร่น้ำครับ ตะไคร่น้ำมันจะเรืองแสงได้14บล็อกก็นั่นคือความสามารถของมัน เอ้ย อุดน้ำก่อน ผมกั้นน้ำก่อน กั้นน้ำ น้ำมันจะได้ไม่ไหลมา เพราะมันลำบากมากตอนที่น้ำมันไหลมา ผมปล่อยไปอย่างนี้ก็ได้เนาะ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ไม่เสียหายอะไร นั่นคือแร่ใหม่ที่เรียกว่า copper เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับนี่ copper ขุดแล้วไม่ต้องใช้ fortune ก็ได้ตั้งหลายอันเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเก็บครับ copper สามารถเอาไปทำได้หลายอย่าง ทำสิ่งก่อสร้างบล็อกใหม่ก็ได้ หรือทำอะไรก็ได้ แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่คนคงไม่เอาไปทำสิ่งก่อสร้าง เพราะมันต้องมานั่งขุด มันไม่ค่อยโอเค แต่มันก็ฟาร์มได้ มันฟาร์มได้จากซอมบี้น้ำ เขาปรับให้มันฟาร์มได้จากซอมบี้น้ำ นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาลงเหมืองอ่ะ นี่คือถ้ำใต้น้ำ จะเจอได้ในแหล่งทั่วไป แต่ก็มันเป็นอุปสรรคในการลงเหมืองมากเลย เพราะว่าถ้ำใต้น้ำนี้ เราหายใจในน้ำไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่เงือก อุ้ย ไปทางนี้ ไปทางนี้ อย่าแล้วไม่มีบล็อก ไม่มีอากาศหายใจ ขึ้น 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 เกือบตาย ไม่มีอากาศหายใจ เหมือนหมาเลย โอ้ creeper ไม่ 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 ไม่เอา ไม่เอา creeper ไม่เอา มานี่ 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 โอเค เรียบร้อย ระเบิดไปแล้ว ทำตรงนี้ให้มันสว่าง มันจะได้ไม่มี creeper มาเกิด Minecraft เอาชีวิตรอดนี้ ผมจะตั้งชื่อว่า Minecraft เอาชีวิตรอด Survival กับเพื่อน แต่ถามว่าทำไมยังไม่เห็นเพื่อนผม เพราะว่า ผมอัดคลิปก่อนเขาครับ เพราะว่าวันนี้เขาไม่มาครับ เขาไม่ว่าง แล้วตอนแรกเขาอัดคลิปไปกับผมแล้ว แต่ว่าคลิปมันเสีย ก็เลยต้องเป็นไปเช่นนั้น อันนี้ไม่ใช่แร่ใหม่นะ นี่ไม่ใช่แร่ใหม่ แต่เป็นแร่เหล็ก แต่ว่าแค่เปลี่ยน texture ใหม่ ทำให้มันดูอลังการเวอร์วังขึ้นเท่านั้นเอง ทอดจะหมดแล้วต้องหาทอดเพิ่ม เจริญเลย ไม่ได้เอาถ่านมาได้ โอ้ย ผมเกลียดน้ำบั๊ก น้ำมันบั๊ก เฮ้ย น้องสู้กับตัวอะไรอยู่ เขาบอกว่าอาร์เซลอตที่เป็นสีฟ้าจะหาเจอยากมากครับ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะเจอยาก เจอถ่านแล้ว นี่ถ่าน โอ้ ปล่อยน้องตัวนี้ไป แล้วก็ขอน้องตัวนี้กลับมา ขอน้องตัวนี้แล้วกัน อุ๊ย หายใจ หายใจ ฮ่า เกือบไป น้องสีเหลืองน่ารักกว่าน้องสีชมพู ไม่รู้ทำไม แล้วก็เดินวนกลับมาที่เดิม งั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่า เพราะเดินวนกลับมาก็ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ นี่ก็ทางเดิม ทางไหนไม่ใช่ทางเดิมมั้ง ทาง นั่นสีอะไรอ่ะ สีขาวเหรอ ไม่เหมือนสีฟ้าแต่เหมือนสีขาวมากกว่า ทางนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วส่งทางกลับบ้านอยู่ทางไหน อ้าวหลงแล้ว อ๋อ นี่ไงทางกลับบ้าน นี่ อึ๊บ ลงมาทันพอดี ถ้ามันสปาว ทุกคนก็อาจจะเห็นโกสฟิตก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่สปาววันนี้ มันหายไป มันเลิกสปาว ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย มาสู้กัน มาสู้กัน ชุบ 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 โอ้ นั่นไง เห็นไหม เนี่ยมันดรอปจริงด้วย ขุดถ่านก่อน เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมเป็นคนไม่เอาถ่าน ขุดถ่าน ถ่านก็เปลี่ยน texture ใหม่นะ ดูสวยงามกว่าเดิมเนี่ย ซูมให้ดูเลย เผื่อทุกคนเห็นไม่ใกล้ เห็นไม่ชัด ลงเหมืองหาแร่ เก็บไม้ไว้ด้วย เผื่อไม่มีไม้ใช้ ขุดเหล็กไป มันไม่มีแร่ใหม่แต่ว่ามันจะมีบล็อกใหม่ที่คล้ายๆแร่ใหม่แต่ว่า บล็อกนั้นมันจะดูค่อนข้างสวยกว่า โอเค อุดได้หมด อุดได้หมด ข้างล่างเป็นอะไร ข้างล่างโอ้เป็นเหวหรือ ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า โอ้ นั่นไง นี่ไงที่ผมบอก เนี่ย deepslate เนี่ย มันขุดยากมากเลยอันนี้ เดี๋ยวผมพาลงไปดู อันนี้แคนเดอร์ไซต์ ไม่มีไซต์หรอก แต่ผมเติม โอ้ โอ้ เจ็บ โอ้ เดี๋ยว โอ้ย ดีนะ ข้างล่างเป็น obsidian นี่วายที่11เห็นไหมมันแข็งมากเลยฮะ ขุดค่อนข้างช้า มันขุดค่อนข้างช้า เดี๋ยวผมจะลองขุดไปเรื่อยดูเผื่อเจออะไร เฮ้ย โอ้ ตกใจเสียง creeper โอ้ นี่หินทับเหรอ ใช่ อันนี้น่าจะเป็นหินทับ ก็สวยสวยเหมือนกันนะหินทับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยมาก อันนี้ขอขุดหินแป๊บหนึ่ง ไม่น่าจะแป๊บหนึ่งเลย น่าจะยาวๆ อ๋อ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ไป ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนดีกว่า ไม่ใช่ เสียงมันก็จะแข็งๆนิดนึง มันจะทุ้มๆ แข็งๆ เอ้ยชุบ เอ้ย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกที ตกอยู่บ่อยๆ เฮ้ย ตาย ตายซะ ตาย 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 เราจะตาย อ๋อ อันนั้นระวังไว้เอง ก็นึกว่าเราเจออีกที่หนึ่งอะ โอ้ หลอกดาว โอเค ขุดขึ้น วางขึ้นไป ขุดขึ้นไป แล้วก็วางขึ้นไป ตรงนั้นไม่น่าไป ตรงนี้น่าไปกว่า ส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นมีแต่น้ำทั้งส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีพื้นดินให้เรา ว่ายน้ำเล่นๆอยู่ เดี๋ยวนะ มีพื้นที่ให้เราเดินเล่นอยู่ ไม่ใช่ว่ายน้ำเล่น โอ้ เราก็จะว่ายน้ำเล่นตลอดเลย ไปทางนี้ ไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็เจอทางตัน ดี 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 ไม่ควรเดินมาก เพราะว่าอาหารเรามีน้อย นี่ ขุดตรงนี้ เอากลับไป นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูครับ มันคือถั่วครับ จน Minecraft เขาต้องแก้หลายรอบมากเลยครับ เพราะว่าสิ่งนี้ที่เขา เจอคนร้องโวยวายกันมาว่ามันคือถั่ว แต่ตอนนี้เขาปรับ texture แล้ว มันก็คงไม่เหมือนถั่วเท่าไหร่ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปดู ไหนนะ นี่ครับ มันคือถั่วจริงไหมฮะ นี่ทุกคนดูได้เลย มันคือถั่วนัตโต ก็แข็งพอใช้ได้ แต่อันนี้เอาไปเผาไม่ได้ครับ ถ้าเผาได้ก็โกงเลยฮะ เอาไปค้าเพื่อให้ช่องว่างในตัวมีมากพอ เซิร์ฟเวอร์อาจจะดู lag ๆไปนิดหนึ่ง เพราะว่านั่นแหละ ผมไม่ได้ ไม่ตายหรอก ข้างนั้น โอ้ จันทราส่องแสง ตรงนี้ผมก็น่าจะเคยมาแล้ว ตรงนี้ผมเคยมาแล้ว นั้นลงไปข้างล่าง เหมือนน่าจะวนกลับมาที่เดิม นั้น ไปทางนี้ก็ได้ กลับไปทางเดิม กลับขึ้นไปข้างบน กลับขึ้นไปข้างบน โอ้ยน้ำบักน่าเกลียดมากเลย น้ำบัก โอ้เหมือนว่ายมันกลับมาที่เดิมยังไงไม่รู้ นั่นคือจันทรา โอ้แร่แร่แร่เก็บแร่ก่อนเก็บแร่ ไม่ได้ขุดแร่ไม่ได้ขุดแร่ต้องขุดแร่ลงเหมืองเราต้องขุดแร่ อ้าวทางตันเฉยเลย เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป ทางนี้ไปได้หรือเปล่า อ๋อก็ทางเดิม เหมือนวนกลับมาที่เดิม เดินยังไงให้วนกลับมาที่เดิม มิเข้าใจ อ่ะงั้นไปทางนี้ได้ ตรงนี้เหมือนน่าจะเคยมาแล้ว แล้วก็มาขุดแร่ตรงนี้ แล้วก็นี่ต้องไปทางนี้ต่อแล้วกันไปทางนี้ต่อ ทางนี้มันมีทางไปด้วย อะไร อ๋อ หลบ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  โอ้เกือบไม่ทันเลย แล้วก็ โอ้ โอ้ โอเคขุดแร่ต่อไปขุดแร่ ขุดแร่กันแร่กันแร่กันต่อ copper ยังไม่เอาขี้เกียจขุดเดี๋ยวมัน เปลือง เดี๋ยวมันเปลืองแร่เหล็ก แต่ต้องขุดถ่านเพราะว่าถ่านจำเป็นต้องใช้มาก ถ่านเราต้องขุดถ่านกัน เป็นเหมืองที่ค่อนข้างใหญ่ ก็ เกือบไปแล้ว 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 ไม่ระเบิด เอ้ย ไม่ระเบิด เอ้ย ระเบิด กันจนได้ โอ้ย แต่ปักท็อตอะไรเยอะขนาดนี้ กลัวไม่สว่าง มือมันลั่นไปเอง พี่มือมันลั่นไปเอง โอ้โห ร้องเพลงอะไรของเรา เหมือนก็ดูไม่มีอะไรมากแล้ว นั้น เรากลับบ้านกันดีกว่า ทางกลับน่าจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ทางกลับน่าจะอยู่ไหน นี่ทางกลับ โอ้ย ปากกาหลังอยู่ในใต้นั้น เปลี่ยนไปได้ ขึ้น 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 โอเค ขึ้นได้แล้ว พอจะขึ้นได้ โอ้ มันบั๊กอะไรนะตรงนี้ อึ๊บ โอ้ ก็ไม่มีอะไร ก็แค่หลอกแล้วใช่ โอ้ย ตรงนี้ก็มีเหมือง เหมืองน่าลงมาก แต่เดี๋ยวค่อยมาลง นี่บ้านเราใช้เป็นพีระมิดก่อน โอเค วันนี้ก็ได้สิ่งที่เรียกว่าน้อนมา เดี๋ยวเราจะทำไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน นี่ทำบ่อน้ำไว้ให้นอน ตรงนี้ 1ตัว แล้วก็ไปเอาอีกถังมา อีกถังหนึ่ง แล้วก็เอามาวางไว้ อุ้ยชึบ นี่ก็ได้นอน2ตัว อุ้ยนอนน่ารัก นอนน่ารัก เดินได้ด้วยนอน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อ part หน้า เอาไว้ต่อ part หน้านะครับ เดี๋ยว part